ดินแดนเขียวข้าวพริ้งพราวเสน่ห์เขียวน้ำทะเลขาวงามสดใส รวมชีวิตรวมจิตใจ ทุกสิ่งวิไลชวนมอง ดินแดนเขียวข้าวของเรางามเด่น แสนรื่นรมเย็นไม่มีมนมอง งามศักดิ์ศรีรุ่งเรืองรองทุกคนหวังปองคู่ใจ สตรีสมุทรปราการ สถานสำราญหรือไทย มีมิตรไมตรีมอบให้ ชวนฝันใฝ่ทุกวันเวลา ดินแดนเขียวข้าวดูราวเมืองแมน ทั้งรักแนบแน่นดุจดังชีวา มอบชีวิตมอบปัญญา ฝังติดตรึงตราสตรีสมุทรปราการ
สวัสดีครับ Welcome to สตรีสมุทรปราการ School. I'm กฤตยะพฤกษะจำรูน or you can call me Ming. Now I'm studying at Mathayom five Class one. I'm so proud to study in this school. สตรีสมุทรปราการ School gives us not only the subjects, but also how to do research in the classroom. It is the scientific method that make us know and see the problem, analyze, and find the way of solving problems by our doings.
本人กมลวรรณ จีนาคม小姐，北兰女生学校高三年级十班的学生。我的朋友都叫我ฝน。作为北兰女生学校的学生，我觉得很荣幸。我想成为商人，因为将来中国会是一个发达壮大的市场，所以我选择学习汉语。在知道我的学校与台湾首府大学签署了 M O U 合同之后，我非常高兴。为了回国后实现我成为商人的梦想，让我更加地想去到中国台湾或者中国继续学习汉语。
ดิฉันนางสาวคุณัญญาแก้วกันเนตร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบเอ็ด โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ หรือลูกหนูค่ะ นอกจากในรั้วโรงเรียนของเราแล้ว ดิฉันมองออกไปนอกรั้วโรงเรียน ดิฉันอยากเห็นสังคม ประเทศชาติบ้านเมือง มีความสงบสุข ร่มเย็น ผู้คนขยันขันแข็งในการทำงาน มีความเจริญรุ่งเรือง และที่สำคัญ ดิฉันกำลังจะเป็นส่วนหนึ่งในสังคมไทยในอนาคต จึงค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญ และฝึกฝนตนเอง โดยมีคุณครูให้คำแนะนำปรึกษา ให้ดิฉัน รักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นการทำงาน รักความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ และคุณครูยังฝึกสมรรถนะให้กับพวกเรา พร้อมทั้งความรู้ ความสามารถ ทักษะที่จะดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพดี ในประชาคมอาเซียน และในโลกาภิวัตน์นี้ ในโอกาสนี้ ดิฉันจึงขอเชิญชวนทุกท่าน ติดตามชมผลงานของพวกเรา โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ ณ บัดนี้
โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำจังหวัด โรงเรียนที่สอง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นับเป็นเวลา เจ็ดสิบสาม ปีแล้ว เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ รับนักเรียนแบบสหศึกษา
ปัจจุบัน โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ว่า สตรีสมุทรปราการเป็นสถานศึกษาที่มีชีวิตชีวา บริหารจัดการภายใต้หลักธรรมาภิบาล มุ่งสู่มาตรฐานสากลบนพื้นฐานความเป็นไทย สตรีสมุทรปราการ is a lively school under good governance bound for world-class standard in the contemporary of Thai context มีปรัชญาคือ เสียสละ รู้หน้าที่ มีวินัย ใช้ปัญญา พุทธสุภาษิตประจำโรงเรียนคือ ปัญญานารานังรัตนัง หรือปัญญาเป็นแก้วของนรชน เอกลักษณ์อันจะเพิ่มพูนความเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ กุลสตรีศรีสมุทร สุภาพบุรุษศรีนนทรี และสีประจำโรงเรียน เขียวน้ำทะเล รักษาความดีดุจเกลือรักษาความเค็ม ส่วนสีขาว ความบริสุทธิ์ใจ
ณ ที่นี้ คือ ห้องประชุมอุไรวรรณ ศูนย์สารสนเทศ ดอกเตอร์เกริก มังคลพฤกษ์ ใช้เป็นห้องประชุมคณะกรรมการบริหารโรงเรียน โดยท่านผู้อำนวยการอารี ธงชัยภูมิ ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีสมุทรปราการ เป็นประธานในที่ประชุม
รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารทั่วไป ท่านรองผู้อำนวยการชนิสลาอัตนวานิช
รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงบประมาณและบุคคล ท่านรองผู้อำนวยการศิวกร อ่อนนวม
รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ ท่านรองผู้อำนวยการภาวินีสินสมุทร
รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ท่านรองผู้อำนวยการมัลลิกา เอียกพงศ์
และคณะกรรมการบริหารโรงเรียน ซึ่งประกอบด้วย ผู้ช่วยรองผู้อำนวยการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ หัวหน้างาน ผู้แทนครู ผลงานของโรงเรียนสตรีสมุทรปราการในด้านที่หนึ่ง คุณภาพนักเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมที่ดี และสอดคล้องกับหลักสูตร นักเรียนมาจากพื้นฐานของครอบครัวที่ดี จึงมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีมารยาท มีวินัย ใฝ่รู้ใฝ่เรียน รับผิดชอบในการทำงาน มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดี มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และจัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีคุณภาพ
หนึ่งจุดสอง นักเรียนมีความรู้ความสามารถทางวิชาการ โรงเรียนมีการสั่งสอนอบรมนักเรียนให้สะท้อนเอกลักษณ์ของสถานศึกษา มีความรู้คู่คุณธรรม พัฒนาผู้เรียนให้เสียสละ รู้หน้าที่ มีวินัย ใช้ปัญญา นำไปสู่ความเป็นกุลสตรีศรีสมุทร และสุภาพบุรุษศรีนนทรี มีโครงการพิเศษพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การส่งเสริมทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ ตามโครงการ โรงเรียนมาตรฐานสากล โครงการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ในแต่ละปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ มีค่าเฉลี่ยในวิชาภาษาไทย สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ศิลปะ สุขศึกษาและพละศึกษา การงานอาชีพและเทคโนโลยี อยู่ในระดับสูง
โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ พัฒนาเป็น World Class Standard School และผลสัมฤทธิ์จากการทดสอบระดับชาติเป็นอันดับหนึ่ง ในโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดฉะเชิงเทราและสมุทรปราการ หรือในเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต หก
โรงเรียนจัดการเรียนรู้ ทฤษฎีความรู้ Theories of Knowledge ความเรียงขั้นสูง Extended Essay โลกศึกษา Global Education กิจกรรมสร้างสรรค์ประโยชน์ Creativity Action Service ภาษาอังกฤษ และภาษาต่างประเทศที่สอง โดยมุ่งสร้างสรรค์ให้นักเรียนมีศักยภาพ เป็นพลโลกของโรงเรียนมาตรฐานสากล คือเป็นเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ และร่วมกันรับผิดชอบสังคมโลก หนึ่งจุดสาม นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส และมีสุนทรียภาพ ด้านศิลปะดนตรี กีฬา เพราะโรงเรียนมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับหลักสูตร นักเรียนมาจากพื้นฐานของครอบครัวที่ดี จึงมีสุขภาพกาย จิตดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีมารยาท มีวินัย ใฝ่รู้ใฝ่เรียน รับผิดชอบในการทำงาน มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดี และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์
ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ สองจุดหนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สองจุดสอง การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ สองจุดสาม การพัฒนาระบบการวัดผลและประเมินผลการเรียน สองจุดสี่ การผลิต การใช้ การพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ สองจุดห้า การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สองจุดหก การพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ มุ่งมั่นให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา คือ รักชาติศาสน์กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ อีกทั้งพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ในด้านความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยี
ด้านที่สาม การบริหารการจัดการ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศ สามจุดสอง การพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา สามจุดสาม การบริหารงบประมาณและการบริการ สามจุดสี่ การบริหารอาคารสถานที่ โรงเรียน มีการจัดองค์กร โครงสร้างระบบการบริหารงาน และพัฒนาองค์กรอย่างเป็นระบบครบวงจร บริหารจัดการโดยใช้สถานศึกษาเป็นฐาน และบริหารจัดการให้เกิดลักษณะการเป็นมาตรฐานสากล กล่าวคือ การจัดการเรียนการสอนเทียบเคียงมาตรฐานสากล และการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ
ด้านที่สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน สี่จุดหนึ่ง การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนต่อการจัดการศึกษา สี่จุดสอง การมีส่วนร่วมของสถานศึกษาต่อการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน โรงเรียนมีการสนับสนุนแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนมีการร่วมมือกันระหว่างบ้าน องค์กรทางศาสนา สถาบันทางวิชาการ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ด้านที่ห้า บุคลากรและการบริหารงานบุคคล ห้าจุดหนึ่ง คุณลักษณะผู้บริหาร ห้าจุดสอง คุณลักษณะของครู ห้าจุดสาม คุณลักษณะของบุคลากรสนับสนุน ห้าจุดสี่ การบริหารงานบุคลากร โรงเรียนมีผลการประเมินมาตรฐานด้านผู้บริหารและครู แฟ้มสะสมผลงานของครู ครูและผู้บริหารมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพและวิชาการ ได้เลื่อนวิทยาฐานะ ครู ผู้บริหาร มีประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้และการบริหารจัดการ
ผู้บริหารมีคุณธรรม จริยธรรม มีภาวะผู้นำ มีการบริหารจัดการและพัฒนาสถานศึกษา มีโครงการพัฒนาการบริหารจัดการระบบคุณภาพของโรงเรียนสู่มาตรฐานสากล บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ติดตามและประเมินผลโครงการ มีความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการสร้างนวัตกรรมงานวิจัย สถาบัน Best Practice บริหารงานด้านบุคลากร ระดมทรัพยากร ธรรมาภิบาล พัฒนาผลสัมฤทธิ์ ทักษะชีวิต คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะผู้เรียนสู่มาตรฐาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมสุขภาพกาย จิต วิถีพุทธ วิถีธรรม วิถีไทย สู่มาตรฐานสากล พัฒนา ไอ ซี ที
อัตลักษณ์และเอกลักษณ์ที่ใช้ในการพัฒนาโรงเรียนสตรีสมุทรปราการประกอบด้วย คำขวัญ ถิ่นนี้สร้างกุลสตรีศรีสมุทร สุภาพบุรุษศรีนนทรี นำไปสู่ปรัชญาโรงเรียน เสียสละ รู้หน้าที่ มีวินัย ใช้ปัญญา และพุทธสุภาษิต ปัญญานรนังรัตนัง ปัญญาเป็นแก้วของนรชน ภายใต้วิสัยทัศน์ สตรีสมุทรปราการ เป็นสถานศึกษาที่มีชีวิตชีวา บริหารจัดการภายใต้หลักธรรมาภิบาล มุ่งสู่มาตรฐานสากลบนพื้นฐานความเป็นไทย
ด้านที่ หก ความดีเด่นของสถานศึกษา หกจุดหนึ่ง โครงการและกิจกรรมดีเด่นของสถานศึกษา หกจุดสอง ผลจากการดำเนินโครงการและกิจกรรมดีเด่น ผลงานจากโครงการดีเด่นที่โรงเรียนสตรีสมุทรปราการเน้นก็คือ โครงการนนทรีสร้างสรรค์ โครงงานบูรณาการ งานโรงเรียนมาตรฐานสากล และกิจกรรมพิเศษ สสป.รินน้ำใจสู่น้องชาวใต้ปัตตานี
และโครงการดีเด่นดังกล่าวนี้ ได้สนองให้โรงเรียนมีชีวิต มีการใช้ธรรมาภิบาลบริหารโครงการ บนพื้นฐานความเป็นไทย นำสมัยในสากล พัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพเป็นพลโลก นักเรียนวิจัย จากปัญหาพัฒนาการเรียนรู้ ให้นักเรียนให้เรียนรู้ด้วยตนเอง ทั้งโรงเรียนตามโครงการ สถานศึกษา สนับสนุนเต็มที่ร่วมคิดร่วมปฏิบัติ ทุกคนทำตามบทบาทหน้าที่ มีการวางแผนในระดับนักเรียนและครู ผู้บริหาร ผู้เกี่ยวข้อง ไม่ว่านักเรียน ครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง ชุมชน เจ้าหน้าที่ มีส่วนร่วมในโครงการอย่างเต็มใจ นักเรียนได้รับความรู้ วิจัยในท้องถิ่น ได้รับประโยชน์ในการศึกษา เป็นการพัฒนานักเรียนทั้งโรงเรียนในด้านสติปัญญา อารมณ์ สังคม และมีการเผยแพร่ผลงานนี้ไปสู่สาธารณชนอย่างต่อเนื่องตลอดมา
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบนะคะ โดยที่เราเนี่ยจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมา โดยมีชื่อโครงงานว่า
หนึบหนึบกับเฉาก๊วยค่ะ
เพราะว่าเรามีแรงบันดาลใจมาจากเกี่ยวกับว่าเราเห็นเฉาก๊วยกันอยู่ทุกวันนะคะว่ามันมายังไงมาได้ยังไงทำไมถึงมาเป็นก้อนสีดำๆอะคะโดยอย่างแรกนะคะ เราก็จะศึกษาว่าเฉาก๊วยเนี่ยมีแหล่งกำเนิดมาจากอะไร
แล้วก็การงานอาชีพก็เป็นการพับกล่องกระดาษค่ะ ก็คือ paper box ก็คือทำเป็นอย่างนี้ค่ะ ซึ่งสามารถใช้งานได้จริง ใส่ของได้จริง แล้วก็ภาษาต่างประเทศค่ะ ก็ทำเป็น Amazing Paper ฉบับการ์ตูนค่ะ นี่ค่ะก็เป็นหนังสือการ์ตูนค่ะ นี่คือภาคภาษาไทยค่ะ อันนี้เป็นภาคภาษาอังกฤษค่ะ
Hello, ladies and gentlemen. Our project is ส้ม Pomelo ส้มโอมหัศจรรย์ The theme of this is Zero Waste. Means we use every issue of Pomelo to be useful, to be the useful product.
ของวิชาภาษาไทยค่ะนำเสนอในหัวข้อไผ่คืนเคงบรรเลงกลนะคะ โดยวิชาภาษาไทยนี้นะคะ จะนำเสนอการแต่งกลแปดอ่าแล้วก็ที่มาและความสำคัญต่างๆ การแต่งกลเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยนี่นะคะเป็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแล้วเรานำไผ่มาบูรณาการในการแต่งกลจะทำให้ดูไพเราะมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงงานบูรณาการของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสี่เรื่องหม่อนมันไหมค่ะ สาเหตุที่เราทำโครงงานบูรณาการเรื่องนี้นะคะ เนื่องจากว่าอาชีพการปลูกหม่อนไหมนั้นเป็นอาชีพดั้งเดิมของคนไทยมาแต่ยาวนาน แต่ในปัจจุบันนั้น กรรมวิธีต่างๆ คนในปัจจุบันไม่เคยรู้วิธีการทอผ้าไหมว่าต้องจัดการทออย่างไร
Then the knowledge we get from studying about mulberry and silk, we integrate it into um, ten subjects we're studying: science, math, art, languages, social study, physical education, and others.
How to we run the project is that we have a meeting to our class and then discuss about the problems.
All of these are managements from our school, which will move forward to the future. Moreover, Stri Samut Prakan School gives chances to the student to study outside too.
室外荷塘炉坐落于湄南河两岸的旧堡垒，它的来历非常有意思。混สมุทรจีนชุนจวง有明显的历史，政治是北兰，正在有被海水冲出两岸的危机。
และแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งคือ สถานตากอากาศบางปู เราไปดูน้ำทะเลสีเขียวเข้ม อันเป็นสีประจำโรงเรียนกัน ไปดูนกนางนวลที่อพยพหนีหนาวมายังที่นี่ ไปดูการปลูกป่าชายเลน ทดแทนป่าชายเลนที่ถูกทำลาย และในโอกาสนี้ขอลาทุกๆท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ
โอ้ ดวงแก้วแววฟ้า ช่างงามเจิดจ้าทาตรี งามเพชรอันมณี สวยสมสตรีสมุทรปราการ แก้วแพรวพราวเลิศล้ำ เกินคำจำนั้นลือนาน งามสมเพชรประการ ประดับวิมานที่น้ำทะเล เรือนแหวน ล้อมทองวิลา จำหลักลายผุดผาดประพัด สน แก้วแววงามเรือนควรงามตั้งขลอน ถิ่นสตรี หนึ่งไม่มีสองรองใคร แก้วแพรวพราวพรังพร้อยช่างงามติดต รึงสวงใน งามสมดังฤทัย หนึ่งในดวงใจ สมุทรปราการ